สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย
ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ
สถานีสปอยวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับหนังญี่ปุ่นที่เพื่อนๆเนี่ยก็ขอมาเหมือนกัน ซึ่งหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Honey Lemon Soda ปี 2021 ค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่อูกะอิชิโมรินางเอกของเรื่อง เธอได้เจอกับนักเรียนชายคนหนึ่ง เขานั้นมีผมสีบลอนด์ราวกับ Honey Lemon Soda ที่เขาดื่ม นางเอกหยิบโบชัวโรงเรียนหนึ่งขึ้นมาดู ก่อนภาพจะตัดไปที่โรงเรียน แก๊งของนักเรียนชายผมบลอนด์ซึ่งเขามีชื่อว่าไคมิอุระ และเพื่อนๆของเขาโทโมยะ ซาโตรุ และอายุมิ ไคถูกเพื่อนร่วมโรงเรียนเข้ามาหาเรื่อง เขาจึงเขย่าขวด Honey Lemon Soda ก่อนจะสาดไปที่เพื่อนๆพวกนั้น นั่นทำให้โดนนางเอกที่เดินผ่านมาไปด้วย นางเอกของเราเธอก็นิ่งไป จนอายุมิเพื่อนของไคเข้ามาถามว่าเธอเป็นอะไรไหมไคเอ่ยขอโทษนางเอก นางเอกที่ทำตัวไม่ถูก เธอก็เลยก้มหัวขอโทษทุกคนก่อนจะวิ่งหนีไป นางเอกเธอบ่นกับตัวเองว่าเขาไปผิดเวลาจริงๆเลย ซึ่งทางหน้าของไคเขาก็มองตามหลังนางเอกไป หลังรู้ว่าเธอชื่ออุกะ และก็เรียนอยู่ห้องเดียวกันด้วย เช้าวันต่อมานางเอกพยายามซ้อมพูดทักทายคนอื่นกับตัวเองหน้ากระจก พอมาถึงที่ห้องเรียน นางเอกก็ยังพูดกับตัวเอง อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์นั่นทำให้ใครที่เข้ามาในห้องเรียนได้ยินเหมือนกัน เขาเดินเข้าไปใกล้ๆนางเอก พร้อมกับบอกให้เธอพูดตามเขาอรุณสวัสดิ์นางเอกพูดตามเขาก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายไปนั่งโต๊ะใครโต๊ะมัน และพอมีเพื่อนๆเข้ามาในห้องเรียน ใครจึงส่งสายตาให้นางเอกไปคุยกับเพื่อนๆสิ นางเอกจึงรวบรวมความกล้า เธอเอ่ยทักอายุมิจนได้ และภายในโรงเรียนนางเอกได้แอบมองใครในมุมเท่ๆของเขาตั้งหลายอย่าง นั่นทำให้เธอรู้สึกปลื้มเขามากๆ หลังเลิกเรียนนางเอกกลับบ้านมา เธอมาสแตมป์ความสำเร็จให้กับเป้าหมายของเดือนนี้ เธอน่ะได้พูดอรุณสวัสดิ์กับเพื่อนๆคนอื่นแล้ว และวันต่อมาขณะที่นางเอกกำลังจะเข้าเรียนในอีกห้องหนึ่งอยู่นั้น มีเพื่อนผู้หญิงสองคนที่รู้จักกับเธอตั้งแต่สมัยม.ต้น เข้ามาบูลลี่เธอทำให้เธอขายหน้าต่อหน้าทุกคนในห้องเรียน เพื่อนพวกนั้นเรียกนางเอกว่ายายก้อนหิน สภาพจืดชืด อีกโรงเรียนน่ะน่าจะเหมาะสมกับคนแบบเธอมากกว่านะ นั่นทำให้นางเอกของเราเธอเครียดมากๆ ยังไม่พอแค่นั้น เพื่อนสองคนยังแกล้งเอารองเท้าของนางเอกไปทิ้งถังขยะด้วย นางเอกเดินมาเก็บรองเท้าอย่างเศร้าๆ เธอยอมรับชะตากรรมของตัวเอง เมื่อเพื่อนที่ชอบบูลลี่เธอรู้แล้วว่าเธออยู่ที่ไหน เธอก็จะโดนบูลลี่ต่อไปเรื่อยๆ และพอนางเอกเดินกลับมา เธอก็ได้เจอกับใคร ทั้งคู่เดินสวนกัน เขาจึงเอ่ยกับนางเอกว่าตอบโต้กลับบ้างสิ ไม่อยากเอาคืนบ้างหรอ นางเอกไม่อยากจะต่อสู้ เธอน่ะยอมเป็นก้อนหินซะยังจะดีกว่า ใครเอ่ย เธอน่ะหัดขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างสิ คิดว่าตัวเองเป็นใครกัน นางเอกตอบ เธอน่ะเป็นก้อนหินก่อนจะเดินจากไป ตกเย็นนางเอกกลับมาคิดมากถึงเรื่องในอดีต ตอนที่เธอได้เจอกับเพื่อนที่ชอบแกล้งเธอนั้น เป็นช่วงที่กำลังเลือกว่าจะเข้าม.ปลายต่อที่ไหนดี นางเอกถูกเพื่อนล้อ คนขี้แพ้แบบเธอน่าจะเหมาะสมกับอีกโรงเรียนมากกว่า กับชุดนักเรียนห่วยๆน่ะ พอเพื่อนๆจากไป นางเอกก็นั่งเครียดกับคำพูดของเพื่อนในตอนนั้นเองเธอก็ได้เจอกับใครเขาหยิบโบรชัวร์ที่นางเอกเรียนอยู่ปัจจุบันนี้ขึ้นมาดูเขาเอ่ยไม่มีที่ไหนเหมาะกับเขาเหมือนกันเลยเขาบอกนางเอกที่นี่น่าจะเหมาะกับเธอมากกว่านะและเขาเองก็จะเข้าเรียนที่นี่เหมือนกันนางเอกบอกเธอก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาตอบเขาเองก็เหมือนกันภาพตัดมาที่วันต่อมาที่โรงเรียนนางเอกถูกแก๊งเดิมใช้ไปซื้ออาหารแต่นางเอกเธอไม่ยอมทำตามเธอก็เลยถูกผลักแล้วก็ต่อว่าอย่างหนักใครที่อยู่ในเหตุการณ์จึงเข้ามาช่วยเขาพูดกับนางเอกพูดกับเขาสิอย่าเอาแต่เงียบอีกแล้วเหมือนที่เขาบอกเธอเมื่อวานยังไงล่ะนางเอกร้องไห้เธอก็เลยขอให้ใครช่วยเขาพูดทำดีมากใครจับผมของนางเอกเพื่อปลอบใจจากนั้นก็ลุกขึ้นเขาบอกกับทุกคนว่าถ้าใครมาแกล้งนางเอกอีกแล้วก็จะไม่ให้อภัยแน่ท้ายที่สุดเพื่อนพวกนั้นก็เดินหนีไปใครพูดกับนางเอกอีกถ้าอยากให้เขาช่วยแล้วก็เรียกเขาสิเขาน่าจะห่อมาหาเลยเขาน่ะบินได้นะโดยเหตุนี้เองนางเอกก็ยิ่งปลื้มปริ่มไปมากๆและเที่ยงวันนี้เองนางเอกได้เห็นซาโตรุและอายุมิเพื่อนของไคพวกเขานั้นพูดชมกันถึงเรื่องตุ้มหูว่าสวยจังเลยนางเอกได้เห็นโมเมนต์ก็คิดว่าทั้งสองคนนี้น่าจะชอบกันและพอทั้งสองคนคุยเสร็จอายุมิก็ชวนนางเอกให้หันมานั่งกินข้าวด้วยกันซาโตรุเข้ามาแซวนางเอกเรื่องข้าวกล่องของเธอที่ไม่มีสีสันเลยและทั้งสองคนก็ถามนางเอกอีกว่าทำไมถึงเลือกเรียนโรงเรียนนี่หรอเธอตอบว่าเธอใฝ่ฝันน่ะแต่ก่อนเธอไม่มีเพื่อนเลยก็เลยคิดว่าที่โรงเรียนไม่สนุกแต่แล้วก็มีคนคนหนึ่งทำให้เธอรู้สึกตัวเธอก็เลยคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะใช้ชีวิตเหมือนกับนักเรียนม.ปลายธรรมดาคนหนึ่งได้แวะเที่ยวโน่นนี่นั่นกับเพื่อนได้นั่งคุยกันกับเพื่อนจนกลับบ้านไม่ได้นางเอกคุยเล่นกับอายุมิด้วยท่าทางที่สดใสต่อมาในห้องเรียนจะต้องจับที่นั่งใหม่นางเอกก็ได้นั่งข้างๆกับใครนางเอกเอ่ยขอโทษเขาที่เธอมานั่งข้างๆเขาเขาตอบนกฮูหน้านี่จะกวนประสาทเขาหรออย่าเอาแต่ขอโทษสิและในตอนนั้นเองก็มีเพื่อนถามนางเอกว่าอยากจะเปลี่ยนที่ไหมเพราะว่าเธอน่ะเป็นคนตั้งใจเรียนและใครก็พูดขึ้นมาเสียงดังว่านางเอกน่ะไม่ใช่แค่เรียนดีนะแต่ถ้าสนิทด้วยแล้วก็จะมีเรื่องดีๆมากมายนั่นทำให้เพื่อนๆพากันพูดกับนางเอกฝากตัวด้วยนะนางเอกของเราทำตัวไม่ถูกก็เลยทำตัวเงอะงะก้มหัวให้กับเพื่อนๆแทนนางเอกก็ได้ถามใครอีกว่าเธอน่ะจะต้องทำยังไงเขาบอกก็ทำไปแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ชินกับเพื่อนๆอย่าอายที่จะพูดว่าสุดยอดเขาน่ะจะคอยดูเธออยู่ห่างๆเองนางเอกก็เลยพูดถึงเรื่องความฝันที่อยากจะมีเพื่อนเยอะๆสุดท้ายแล้วเธอก็พูดกับตัวเองว่าเธอน่ะจะมีเพื่อนครบ100 คนให้ได้นั่นทำให้หลังเลิกเรียนนางเอกตัดสินใจเข้าไปขออายุมิเป็นเพื่อนกันเถอะและนั่นทำให้สองสาวได้เปิดใจคุยกันและเป็นเพื่อนกันในที่สุดทางด้านของใครที่ได้คุยอยู่กับโทโมยะพวกเขาพูดถึงเรื่องนางเอกที่เชื่อฟังใครมากๆใครบอกตอนนั้นเขาก็แค่เข้าไปทักเธอเหมือนกับเด็กที่หลงทางจากนั้นเธอก็ตามเขาต้อยต้อยต้อยโทโมยะถามแล้วนี่เขาคิดจะจีบนางเอกไหมใครตอบไม่มีทางหรอกทางด้านของนางเอกเธอก็ happy มากๆที่ได้มีเพื่อนๆเธอนั่งวาดรูปอย่างอารมณ์ดีวันต่อมานางเอกได้บังเอิญเห็นขวดน้ำของใครทิ้งในถังขยะหน้าห้องเก็บของเธอจึงเปิดประตูเข้าไปดูแล้วก็ได้บังเอิญเตะขวดน้ำส่งเสียงดังให้ใครที่กำลังนอนหลับอยู่รู้ตัวเขาพูดกับตัวเองว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนมาเจอเขาสุดยอดมากเขาบอกนางเอกว่ามานอนกลางวันที่นี่นะนางเอกพูดห้องนี้น่ะดูเหมาะสมกับเธอมากเลยใครปลอบใจเพราะเธอมีอดีตทำให้เธอมีตัวเองในวันนี้ไม่ว่าตอนไหนเธอก็ยังเป็นเธอไอ้ความฝันเล็กๆที่เธอพูดให้ฟังน่ะเขาสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ง่ายๆเลยนะหลังจากนางเอกและไคกลับเข้ามาในห้องเรียนอายุมิก็ถามทั้งสองคนว่าไปไหนมานางเอกก็ได้แต่หัวเราะแห้งๆซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ไคดันตัวนางเอกติดผนังพร้อมกับทำท่าจุ๊ๆส่งสัญญาณให้เธออย่าบอกใครเรื่องฐานลับของพวกเขาหลังเลิกเรียนนางเอกและอายุมิได้คุยกันถึงเรื่องความลับของพวกเธออายุมิน่ะชอบซาโตรุส่วนนางเอกก็ชอบไคทางหน้าของไคที่กลับมาบ้านเจอกับความว่างเปล่าแน่นอนว่าเขาก็รู้สึกไม่ดีถัดมาในเช้าวันหยุดนางเอกปั่นจักรยานมาเจอกับไคเขาขอบคุณเธอที่ช่วยมาติวหนังสือให้กับเพื่อนๆนางเอกน่ะเธออยากจะได้อะไรตอบแทนนางเอกจึงชี้ไปที่โปสเตอร์งานเทศกาลโคมไม้ไผ่เธออยากจะไปที่นั่นหลังจากนั้นนางเอกก็มาช่วยติวหนังสือให้กับเพื่อนๆที่คาเฟ่แห่งหนึ่งแต่ว่าในตอนนั้นเองเซรีนาและเพื่อนๆของเธอก็ได้เข้ามาคุยด้วยเพื่อนของเซรีนาเข้ามาถามไคอย่างไม่มีมารยาทว่าทำไมถึงเลิกกับเซรีนาหรอแน่นอนว่าไคไม่อยากจะตอบกลุ่มเพื่อนๆของไคจึงรู้งานแล้วก็เสนอว่าเปลี่ยนร้านดีไหมซึ่งเพื่อนของเซรีนาก็ยังไม่หยุดถามว่านางเอกเป็นใครแค่เห็นหน้านางเอกก็เวทนาแล้วนั่นทำให้เซรีนาสาดน้ำใส่เพื่อนของเธอเพื่อที่จะให้เพื่อนหยุดว่านางเอกสักทีพอเพื่อนของเซรีนาจากไปนางเอกก็ได้ขอบคุณเซรีนาเซรีนาตอบไม่ต้องไปสนใจคำพูดของเพื่อนพวกนั้นหรอกนะและท้ายที่สุดเซรีนาก็ได้จากไปอายุมิจึงได้เล่าให้นางเอกฟังสั้นๆว่าเซรีนาคือเพื่อนที่อยู่กันคนละห้องหน้านางเอกที่ได้รู้เรื่องก็ได้แต่ทำหน้างอๆถัดมาที่โรงเรียนเพื่อนของเซรีนาได้เข้ามาหาเรื่องเธอแต่ว่านางเอกก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเซรีนาน่ะแค่อยากจะปกป้องนางเอกก็แค่นั้นที่ทำไปตอนนั้นแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนของเซรีนาก็ยังจะไม่ยอมจบสุดท้ายไคก็ได้เข้ามาสมทบเขาจับผมของนางเอกพร้อมกับพูดว่าพวกเธอน่ะสุดยอดมากๆเลยที่ทำให้นางเอกโกรธได้รู้ตัวไว้ซะพวกเธอน่ะน่าสงสารยิ่งกว่านางเอกอีกสุดท้ายแล้วเพื่อนของเซรีนาก็เดินหนีไปไคบอกกับนางเอกว่าคราวหน้าน่ะเรียกเขาสิแล้วเขาก็เดินไปถามเซรีนาว่าโอเคไหมเขาจับแขนของเซรีนาพร้อมถามไถ่อย่างเป็นห่วงนางเอกที่ได้เห็นภาพแบบนั้นเธอก็รู้สึกเจ็บจี๊ดแปลกๆหลังเลิกเรียนแก๊งหนุ่มๆได้ถามไคว่าเรื่องเซรีนาน่ะยังไงกลับมาคบกันอย่างนั้นหรอแต่ว่าไคก็ไม่ได้พูดอะไรเลยทางด้านของสาวๆพวกเธอได้มานั่งคุยกันนางเอกชมเซรีนาว่าเธอเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเซรีนาตอบไม่เลยจากนั้นเธอก็เล่าเรื่องของตัวเองที่ถูกบูลลี่จากเพื่อนๆและแล้วก็เป็นไคที่เข้ามาดูแลเธอตลอดมาเธอคิดว่ามีแค่ไคก็พอแล้วพอรู้ตัวอีกทีเธอก็พึ่งพาเขามากไปเซรีนาที่เห็นสีหน้าของนางเอกเธอจึงพูดกับนางเอกว่าเธอกับไคน่ะจบกันแล้วไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนางเอกจึงได้ถามเซรีนาว่าเธอยังชอบไคอยู่ไหมเซรีนาส่ายหน้านางเอกบอกเธอรู้นะว่าเซรีนาโกหกนางเอกเอ่ยว่าเธอน่ะก็ชอบเขาเหมือนกันแต่ว่าเธอชอบแบบว่านับถือแล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนกับเขาเขาเป็นคนสำคัญของเธอคนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ความรักหลังกลับจากคุยกับเซรีนานางเอกก็ได้บังเอิญเจอกับไคแน่นอนว่าเธอทำตัวไม่ถูกก็เลยตัดสินใจ ปั่นจักรยานหนีไคไปในที่สุดยังไม่พอแค่นั้นที่โรงเรียนนางเอกก็ไม่คุยกับไคและก่อนปิดเทอมนางเอกก็ทิ้งท้ายกับไคที่อยากจะคุยกับเธอว่าเจอกันตอนเทอม2นะพอปิดเทอมไปนางเอกก็มางานเทศกาลหน้าร้อนกับอายุมิอายุมิบอกกับนางเอกถ้าเธอรู้สึกแย่เมื่อไรบอกเธอได้เลยนะแต่ว่าในตอนนั้นเองซาโตรุก็เข้ามาขัดนางเอกจึงเดินเข้ามาในงานคนเดียวเธอเดินมาเจอกับเซรีนะนางเอกคิดว่าเซรีนะน่าจะมากับใครเซรีนะตอบใครน่ะน่าจะมากับนางเอกมากกว่าในตอนนี้เขาน่าจะกำลังตามหาเธออยู่นะหลังนางเอกแยกกับเซรีนะเธอก็มาขอพรอยู่คนเดียวนั้นทำให้ไควิ่งตามมาหาเธอจนเจอเขาจับแขนของนางเอกไว้เพราะเธอทำท่าจะหนีเธอบอกให้เขาปล่อยไคพูดถ้าไม่ชอบก็สะบัดสินางเอกตอบเธอไม่ชอบปล่อยเธอสุดท้ายแล้วไคก็ปล่อยแขนของนางเอกเขาบ่นกับนางเอกว่าเธอกะจะไม่เจอกับเขาแล้วหรอที่พูดก่อนปิดเทอมน่ะเขาน่ะตั้งใจจะไปชวนเธอมาเที่ยวด้วยกันแต่ก็ไม่ทันเพราะว่าอายุมิชวนนางเอกตัดหน้าเขาซะก่อนนางเอกถามทำไมถึงอยากมากับคนแบบเธอล่ะเขาตอบอย่าพูดแบบนั้นสิใครเห็นนางเอกกำมือแน่นจึงถามนางเอกอีกว่ายังคิดว่าตัวเองเป็นก้อนหินอยู่อย่างนั้นหรอเขาเดินไปจับมือของนางเอกเธออาจจะเป็นก้อนหินแต่ว่าเธอก็คืออัญมณีนะนางเอกร้องไห้ออกมาที่ได้ยินประโยคแบบนั้นไคเอามือปิดตาให้กับนางเอกนั่นทำให้เธอหัวเราะออกมาได้เธอขอบคุณเขาแล้วก็ขอตัวเพื่อจะวิ่งไปหาเซเรนาพอนางเอกเจอกับเซเรนาเธอก็สารภาพว่าเธอน่ะชอบไคขอโทษนะที่โกหกเซเรนาตอบเธอดีใจนะที่นางเอกบอกไม่ต้องเกรงใจกันแล้วเนอะมาชอบเขาแบบแฟร์ๆกันเถอะนั่นทำให้อายุมิที่ได้ยินถึงกับร้องไห้ออกมากับซีนดราม่านี้และภาพก็ตัดมาที่ชาวแก๊งมาเที่ยวทะเลกันในช่วงวันหยุดปิดเทอมพวกเขาเล่นน้ำแล้วก็มีกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานแถมยังได้กินแตงโมอร่อยๆด้วยกันและทั้งนี้นางเอกยังได้มีโอกาสคุยกับไคเธอขอบคุณเขาถ้าไม่มีเขาแล้วก็เธอคงไม่ได้มาทะเลแบบนี้แน่ๆเลยและเธอเองก็อยากจะจัดปาร์ตี้กับทุกคนในวันคริสต์มาสด้วยและด้วยเหตุนี้เองทำให้นางเอกและไครู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นทางด้านของโทโมยะและเซรีนะที่แอบมองนางเอกและไคอยู่โทโมยะก็ได้พูดขึ้นมาว่าไคน่ะยิ้มเยอะเลยนะที่ได้อยู่กับนางเอกเซรีนาบนเขาเนี่ยพูดแทงใจดำนาโมโหไม่เปลี่ยนเลยเธอรู้มาตลอดนะแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้เพราะว่ายังไงก็กลับไปคบกับเขาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะโทโมยะจึงได้พูดปลอบใจเซรีนาว่าในบรรดาผู้หญิงที่เขารู้จักเซรีนาน่ะเป็นคนที่เท่ที่สุดเลยนะถัดมาเซรีนาเรียกไคมาคุยด้วยกันสองคนเธอสารภาพว่ายังชอบเขาอยู่บางทีก็ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรก่อนหน้านี้ที่เขาปกป้องเธอต่อหน้าเพื่อนๆที่เขาทำไปคงจะเป็นเพราะไม่อยากให้นางเอกเข้าไปยุ่งสินะและนางเอกในตอนนี้เธอก็ดูเข้มแข็งขึ้นนะสุดท้ายขอถามเรื่องที่ไม่กล้าถามหน่อยได้ไหมไคน่ะเคยชอบเธอหรือเปล่าเขาตอบเคยชอบนะแต่พอเธอตีตัวออกห่างเขาก็ไม่ตื้อนั่นคือคำตอบของเขาเซรีนาร้องไห้เธอรู้แล้วนะเจ้าบ้าทั้งสองคนยิ้มให้กันอย่างเข้าใจ แค่นี้เซรีนาก็สามารถตัดใจจากเขาได้แล้วจริงๆหลังคุยกันเสร็จเซรีนาก็ส่งข้อความหานางเอกเธอตัดสินใจแล้วเรื่องของใครน่ะโชคดีที่อีกฝ่ายเป็นนางเอกนางเอกก็เลยรีบส่งข้อความยาวสีหน้ากระดาษ A4 ให้กับเซรีนาเธอขอโทษโน่นนี่นั่นตามประสาของคนที่คิดมากหลังกลับจากทะเลทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็ได้แยกกันโทโมยะเปิดประเด็นเรื่องที่ใครไม่คิดจะจีบนางเอกแต่ว่าถ้าเขาชอบนางเอกจริงๆแล้วก็คงจะแย่นะใครหันหลังกลับไปมองนางเอกก่อนจะพูดว่าเขาน่ะจะพูดเองมันน่ารำคาญและต่อมาก็ถึงเวลาเปิดเรียนนางเอกตั้งใจทำเบนโตะมา2กล่องเพื่อแบ่งให้ใครกินนางเอกไปหาใครที่ห้องเก็บของฐานลับของพวกเขาเบนโตะของนางเอกน่ะอร่อยมากใครแกล้งถามนางเอกเธอน่ะไม่ได้ถูกแกล้งมาใช่ไหมเธอตอบเธอไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นแล้วล่ะใครเอ่ยนางเอกน่ะเข้มแข็งขึ้นแล้วนางเอกบอกเปล่าเลยเพราะว่าในหัวของเธอน่ะคิดถึงแต่เรื่องของเขาใครจึงได้ยิ้มเล็กๆให้กับนางเอกพอกินข้าวเสร็จแล้วใครขอให้นางเอกปลุกท่าออดดังระหว่างนั้นเองนางเอกจึงได้พูดถึงเรื่องที่เขามีกฎเกณฑ์กับตัวเองตัวเธอน่ะอยากจะทำตามกฎของเขาไม่ว่าจะยังไงใครเอ่ยเขาเป็นพระเจ้าหรือไงเขาน่ะก็แค่เด็กนรกคนหนึ่งนั่นทำให้นางเอกหัวเราะออกมาหลังเลิกเรียนใครไปทำงานที่บาร์แห่งหนึ่งเขาได้เจอกับลูกค้าประจำสาวรุ่นใหญ่เข้ามาเตาะถามว่าเขามีแฟนไหมเขาตอบคนแบบเขาน่ะไม่มีสิทธิ์มีแฟนหรอกหลังเลิกทำงานใครก็กลับมาที่บ้านโดยท่าทางคิดมากอีกแล้วเช้าวันต่อมานางเอกไม่เจอใครที่โรงเรียนเธอจึงแวะไปที่ห้องเก็บของเธอบังเอิญได้เห็นสมุดประจำตัวของใครและเธอก็ได้รู้ว่าที่อยู่ของเขาอยู่ที่ไหนนั่นทำให้หลังเลิกเรียนนางเอกไปหาเขาที่บ้านพอใครเปิดประตูออกมาเขาก็ล้มใส่นางเอกด้วยความที่เขาไม่สบายพอเขาตื่นขึ้นมาอีกทีก็เจอกับนางเอกที่กำลังทำอาหารอยู่ระหว่างที่เขากินอาหารของนางเอกเธอก็ถามไถ่เรื่องครอบครัวใครตอบว่าพ่อแม่ของพวกเขาทำงานที่เมืองนอกน่ะนางเอกบนถ้าเขาไม่สบายอีกแล้วก็คงจะลำบากแย่พวกเขาน่ะมาแลกเบอร์กันไหมใครตอบดีเลยไม่ใช่เขาคนเดียวที่อยากจะแลกเบอร์พอทั้งคู่แลกไลน์แลกเบอร์กันเสร็จใครก็บ่นว่าเธอน่ะน่ารำคาญที่รู้ถึงความผิดปกติของเขานางเอกพูดหลังจากนี้ไม่ว่าเมื่อไรเธอก็จะไปหาเขาไม่รู้หรอว่าเธอน่ะเหาะได้ถัดมาก่อนที่นางเอกจะกลับบ้านใครได้ถามเธอว่าอยากจะไปที่ไหนเพื่อเป็นการตอบแทนไหมนางเอกตอบอย่างสดใสว่าเธอมีที่ที่อยากจะไปกับเขาภาพตัดมาที่เช้าวันต่อมานางเอกได้เห็นใครมีแต่สาวๆรุมล้อมนั่นทำให้เธอคิดมากก็เลยเดินหนีแล้วก็เมินเฉยต่อเขาทางด้านของแก๊งเพื่อนผู้ชายก็ได้พูดถึงความป๊อปของใครอาจจะทำให้นางเอกลำบากใจได้ใครตอบแล้วมันเป็นความผิดของเขาอย่างนั้นหรอโทโมยะได้พูดขึ้นมาว่าต่างคนต่างก็เข้าใจผิดว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองน่ะดีกว่าเสมอนั่นทำให้ใครคิดมากหลังเลิกเรียนนางเอกเข้ามาคุยกับใครในตอนที่เขากำลังนั่งเขียนอะไรบางอย่างลงในสมุดช่วงนี้น่ะใครไม่ค่อยมาด้วยกันเลยหลังเลิกเรียนจากนั้นใครก็ลุกขึ้นเขาเดินมาหานางเอกพร้อมกับถามว่าจะทำกับเขาแบบนี้ไปถึงไหนจนเรียนจบเลยหรอเขาคืนสมุดโน้ตให้กับเธอแล้วเขาก็เดินจากไป นางเอกที่มานั่งทำงานกับเพื่อนๆเธอได้แสดงความกลุ้มใจออกมาเซรีนาจึงจี้จุดที่นางเอกเป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเธอเริ่มอยากจะเป็นแฟนกับใครอย่างนั้นหรอในตอนนั้นเองนางเอกได้เปิดสมุดเจอกับข้อความของใครที่เขียนว่านางเอกน่ะสำคัญกับเขานะอายุมิถามนางเอกถ้าใครมีคนที่ชอบนางเอกจะเชียร์เขาไหมนางเอกตอบเธอคงจะทำไม่ได้อายุมิถามอีกถ้าใครขอคบกับนางเอกล่ะนางเอกตอบเธอก็จะดีใจมากๆอายุมิจึงได้ให้กำลังใจนางเอกเธอน่ะเดินหน้าต่อไปหัดโลภกว่านี้หน่อยและจากคำพูดของเพื่อนๆทำให้นางเอกตัดสินใจไปเจอกับใครในที่ที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกซึ่งใครได้มารอนางเอกที่นี่ก่อนแล้วสาเหตุที่เขารู้นั่นก็เป็นเพราะว่านางเอกเคยบอกไว้ว่าอยากจะมากับเขาที่นี่วันนี้นางเอกขอโทษเขาที่มาช้าใครเอ่ยชุดนักเรียนของนางเอกน่ะเหมาะกับเธอมากกว่าที่คิดนะบางทีในตอนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่คอยปกป้องเธอไปแล้วนางเอกบ่นว่าเขาน่ะจำได้ด้วยหรอจากนั้นนางเอกก็สารภาพว่าเธอน่ะชอบเขาอยากจะเป็นแฟนของเขานางเอกปิดหน้าตัวเองใครจึงได้เดินเข้ามาใกล้ๆพร้อมกับจับมือของเธอเขาเองก็ชอบเธอเหมือนกันและหลังจากนั้นใครก็โน้มตัวเข้าไปจูบนางเอกภาพตัดมาที่เช้าวันต่อมานางเอกถามใครว่าเขามารอเจอใครอย่างนั้นหรอเขาตอบถ้าไม่ใช่เธอเราจะเป็นใครกันแล้วทั้งสองคนก็เดินไปโรงเรียนด้วยกันจับมือกันใครประกาศกับทุกคนว่านางเอกน่ะคือแฟนของเขานั่นทำให้สาวๆในโรงเรียนเนี่ยบ่นกันใหญ่เลยว่าไม่เหมาะสมกันโน่นนี่พอพักเที่ยงนางเอกได้เอาสมุดที่เธอเขียนคำถามอยากจะรู้เกี่ยวกับตัวของใครเอามาให้เขาดูคำถามของเธอก็อย่างเช่นที่ว่าฤดูที่เขาชอบกีฬาที่เขาเก่งนางเอกทำหน้าทึกทักไปเองว่าใครคงจะไม่ชอบใครพูดว่าเขาจะตอบคำถามเธอวันละ1ข้อนางเอกดีใจมากๆที่เขายอมบอกในสิ่งที่เขาชอบกับเธอแล้วพวกเขาก็มีเวลาดีๆด้วยกันมากมายใครน่ะชอบกินอาหารจีนเกลียดวิชาคณิตชอบดื่มน้ำ Honey Lemon Soda ชอบทะเลตึกอิฐแดงแล้วก็ไชน่าทาวน์ความทรงจำที่เก่าที่สุดก็คือถูกหมากัดตอน3 ขวบมีอยู่วันหนึ่งนางเอกได้ซื้อตุนการองมาแบ่งให้ใครกินพวกเขากินมันด้วยกันอย่างอร็ดอร่อยและในตอนนั้นเองใครได้หยิบสมุดคำถามของนางเอกมาเปิดดูเขาถามว่ามันเยอะเลยนะนางเอกบอกวันละ1ข้อ1ปีก็365ข้อใครเปิดไปเห็นคำถามของนางเอกเธออยากจะรู้เกี่ยวกับครอบครัวของเขานั่นทำให้ใครนิ่งไปเลยและหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปเย็นชากับนางเอกรวมถึงกับเพื่อนๆทุกคนด้วยเพื่อนๆจึงได้เสนอกันว่าถ้าอย่างนั้นชวนใครไปซื้อของเตรียมงานปาร์ตี้วันคริสต์มาสด้วยกันดีไหมและระหว่างทางหลังกลับจากซื้อของใครก็ได้บังเอิญเจอกับลูกค้าประจำของเขาหญิงสาวคนนั้นเข้ามาทักใครพวกเขาได้คุยกันนิดหน่อยอายุมิจึงถามใครว่าหญิงคนนั้นเป็นใครกันอธิบายกับนางเอกเลยนะใครพูดอย่างไม่พอใจว่ามันไม่เกี่ยวกับเธอนี่นั่นทำให้อายุมิโกรธใครมากๆอย่ามาทำท่าเป็นเก๊กเลยนะและพอแยกจากทุกคนใครก็ได้เจอกับซาโตรุที่มาดักรอเจอเขาซาโตรุพูดอายุมิที่เธอพูดไป ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะไคตอบว่าเขาน่ะรู้แล้วพอพูดจบก็เดินหนีไปเลยซาโตรุบ่นไล่หลังทุกคนที่ทำไปก็เป็นเพราะว่ารักเขาทั้งนั้นทางหน้าของไคที่กลับมาที่ห้องของตัวเองเขาก็เขวี้ยงข้าวของอย่างอารมณ์ไม่ดีวันต่อมาไคเข้าไปขอโทษอายุมิอายุมิเองก็ขอโทษเขาเหมือนกันหลังเลิกเรียนนางเอกสอบถามเรื่องของไคกับโทโมยะเขาเอ่ยถ้าเกิดปัญหาที่ไม่ควรจะเกิดการที่อยู่ด้วยกันมันดีจริงๆหรอนางเอกตอบเธอน่ะอยากจะอยู่กับไคช่วยบอกเรื่องของไคให้รู้ทีได้ไหมถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ชอบมันโทโมยะตอบเขาน่ะเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมไคถึงได้ตกหลุมรักนางเอกหลังจากนางเอกรู้เรื่องจากโทโมยะแล้วเธอก็ไปหาไคที่บาร์แห่งนั้นโดยที่เธอยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยไคที่เห็นนางเอกเข้ามาในร้านเขาก็เลยรีบลากเธอออกไปพวกเขาทั้งสองคนทะเลาะกันเขาบอกนางเอกนี่คือโลกของเขานางเอกพูดไม่ว่าจะเป็นโลกไหนเธอก็อยากจะรู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับเขาน่ะไม่ว่านางเอกจะพูดยังไงใครก็ไม่ฟังเขาเดินหนีเธอไปอยู่ดีวันต่อมานางเอกขึ้นไปหาไคที่ดาดฟ้าเพราะว่าห้องเก็บของปิดแล้วคนอื่นไม่สามารถเข้าได้ไคถามนางเอกว่าเขาน่ะเป็นคนยังไงเธอตอบไคเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดูแลเอาใจใส่ดีเท่ใจดีเข้มแข็งเขาพูดที่นางเอกชื่นชมเขาแบบนี้เขาก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะนางเอกพูดต่อถึงเธอจะกอดอะไรไว้เขาก็รับรู้ได้อย่างรวดเร็วและไคก็ได้พูดกับนางเอกด้วยสีหน้าจริงจังว่าอย่าเข้ามาในใจของเขาเลยและเขาก็เดินหนีนางเอกไปอีกครั้งวันเวลาผ่านไปจนถึงวันปาร์ตี้วันคริสต์มาสนางเอกไปฉลองกับเพื่อนๆโดยสีหน้าเศร้าๆส่วนไคก็ไปทำงานที่บาร์ลูกค้าคนเดิมเข้ามาต้อเขาอยากจะเลี้ยงข้าวซึ่งไคก็ปฏิเสธไปสาวยังตามตื้อต่ออีกว่าเขาน่ะชอบกินอะไรไคตอบเขาน่ะชอบกินตุงการองไคจะเปิดหารูปตุงการองไปให้สาวคนนั้นดูแต่เขากลับได้เจอกับรูปถ่ายของนางเอกซึ่งพวกเขานั้นมีความทรงจำด้วยกันอยู่มากมายเขามองรูปภาพเหล่านั้นโดยท่าทางที่คิดมากและเมื่อเขาคิดได้เขาก็รีบวิ่งมาหานางเอกที่ร้านคาราโอเกะอายุมิพูดถ้าใครจะทำให้นางเอกเจ็บปวดไปมากกว่านี้เธอไม่บอกหรอกนะว่านางเอกไปที่ไหนน่ะไคจึงได้เอ่ยขอโทษทุกคนที่ไม่ยอมบอกอะไรเลยอันที่จริงเขาไม่กล้ามางานนี้เหมือนกับอยากจะหนีทุกคนเพื่อนๆแซวว่าไคน่ะชอบทำตัวเหมือนเด็กนางเอกน่ะอาจจะตัดใจจากเขาแล้วก็ได้ไคตอบถึงเป็นแบบนั้นเขาก็อยากจะบอกนางเอกอยู่ดีเซรีนาเอ่ยดูเหมือนว่านางเอกมีที่อยากจะไปน่ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนซาโตรุได้เอากุญแจจักรยานของเขาให้กับไคพอไคออกไปจากห้องเพื่อนๆก็จะพากันกลับโทโมยะจึงได้บ่นซาโตรุว่าเมื่อไหร่เขาจะมีความกล้าสักทีเซรีนาพูดย้ำอีกอย่าปล่อยให้สิ่งสำคัญหลุดมือไปนะนั่นทำให้ซาโตรุและอายุมิพวกเขาทั้งสองคนได้เปิดใจคุยกันสามารถทำลายกำแพง friend zone ได้ในที่สุดทางด้านของไคเขาไปหานางเอกในที่ที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกแน่นอนว่าพวกเขาได้เจอกันนางเอกเอ่ยว่าไม่ว่าเขาจะเจ็บปวดเรื่องอะไรอยู่เธอก็จะรอเขาเพราะว่าเธอคือผู้ปกป้องเขายังไงล่ะไคจึงเอาสมุดคำถามยื่นให้กับนางเอกเขาได้เขียนตอบคำถามของเธอถึงเรื่องครอบครัวแม่ของเขาเสียไปตอน3 ขวบพ่อได้หายไปหลังเขาเรียนจบม.3 ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวนะไคเอ่ยขอโทษนางเอกที่โกหกถ้าพูดความจริงออกไปแล้วเขากลัวว่าคนสำคัญของเขาอีกคนจะหายไป เขากลัวมากจริงๆนั่นทำให้นางเอกร้องไห้ออกมาเธอน่ะจะอยู่ข้างเขาตลอดไปเขาชมนางเอกที่เข้มแข็งขึ้นมามากทั้งที่เขาตั้งใจจะปกป้องเธอแท้ๆพอรู้ตัวอีกทีเธอก็กลายเป็นคนปกป้องเขาไปแล้วเขาน่ะอยากจะปกป้องเธอนะใครได้สารภาพว่าเขาน่ะชอบเธอนางเอกตอบเธอก็เหมือนกันทั้งสองคนได้กอดกันใครพูดตั้งแต่ที่ได้เจอกับเธอเขาน่ะรักเธอนะนางเอกตอบเธอก็เช่นกันแล้วทั้งสองคนก็จูบกันอย่างโรแมนติกในวันคริสต์มาสอีฟและหลังจากนั้นใครก็เป็นฝ่ายถามคำถามนางเอกบ้างเขาน่ะชอบทรงผมหางม้าของนางเอกมากๆสเปคของนางเอกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ดูเป็นผู้ใหญ่มีต่างหูข้างนึงใครโผล่หน้ามาถามนี่เธอหมายถึงเขาอย่างนั้นหรอแล้วนางเอกชอบเขาผมสีดำหรือสีน้ำตาลนางเอกตอบแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นสีทองและต่อมานางเอกที่นัดกับเพื่อนๆไว้ว่าจะไปเที่ยวแต่เธอดันไม่สบายทุกคนก็เลยมาเซอร์ไพรส์มาหาเธอที่บ้านแทนและสเปรย์กลิ่นผมของไคมีกลิ่นหอมทำให้เธอรู้สึกว่าเธอได้กอดกับเขาไคจึงได้คว้านางเอกไปกอดนางเอกขอบคุณเขาที่พบกับเธอไคโผล่ไปจูบนางเอกและขอให้เธอจูบตอบเขาหน่อยนั่นทำให้นางเอกนิ่งไปและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน IMDb ไป 7.3 คะแนนหวังว่าความรักกุ๊กกิ๊กในโรงเรียนจะทำให้เพื่อนๆชอบการสปอยในครั้งนี้นะคะและถ้าเพื่อนๆเป็นนางเอกมีชายหนุ่มแสนสุดจะเท่เข้ามาปกป้องแบบนี้เพื่อนๆจะทำยังไงจะรู้สึกยังไงกับเขาไหมหรือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะและ LavieStation สถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ